ก่อนอื่นนะครับก็ขอเริ่มต้นที่ Black Friday กันก่อนเลยแล้วกันนะครับที่เพิ่งผ่านพ้นไปเนาะวันนี้วันจันทร์ก็เป็น Cyber Monday นะครับหลายคนก็น่าที่จะช้อปปิ้งนะก็โดยเฉพาะต่างประเทศนั่นแหละแต่ในไทยก็เห็นมีหลายๆที่ก็ลดอยู่เหมือนกันนะครับก็เรียกได้ว่าสินค้าต่างๆที่เราช้อปปิ้งก็ยิ้มได้นะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าคริปโต ถ้าเราพูดกันตามตรงก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี หรือว่าเป็นช่วงเวลาช้อปปิ้งนะครับเพราะว่ามีหลายเหรียญที่ร่วงลงไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ เรียกได้ว่ามาก่อนการนะครับหรือว่าเหรียญคริปโตต่างๆลดลงไปค่อนข้างแรงในช่วงนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ Bitcoin กันบ้างนะครับก็ล่าสุดคุณโรเบิร์ตคิโยสกิเนาะหรือว่าเป็นคนที่เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกนั่นแหละอีกหนึ่ง นักลงทุนชื่อดังนะครับผมนะก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็พูดถึงในเรื่องของ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นที่ เอฟ ที เอ็กซ์ หรือว่ามันเป็น human error หรือว่ามันเป็นที่คนนั่นแหละ ไม่ได้หมายความว่าโลกคริปโตจะพังทลายหรือว่าไม่ได้หมายความว่า Bitcoin จะมีปัญหานะครับ เอฟ ที เอ็กซ์ ไม่ใช่ Bitcoin นะครับซึ่งก็ถ้าใครอยู่ในวงการคริปโตก็คงจะ รู้อยู่แล้วนะครับผมรู้ว่าเข้าใจอยู่แล้วว่า เอฟ ที เอ็กซ์ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Bitcoin เนาะแต่คนที่อยู่ภายนอกเนี่ยก็จะดู แคลนดูไม่ดีกับ Bitcoin แน่ๆในณขณะนี้นะครับอารมณ์เหมือนแบบมีการโกงสมมตินะมีข่าวแชร์ลูกโซ่โกงนู่นโกงนี่แล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็น Forex ต้องไหมเออคนก็จะบอกว่า Forex มันเป็นสแกมแต่จริง Forex ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะเรียกได้ว่าคนเอา Forex มาเป็นเครื่องมือนั่นเองนะครับซึ่งในครั้งนี้หรือว่าหลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็ มีการเอา cryptocurrency ไปเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะหลอกลวงนั่นแหละนะครับสำหรับกรณีอย่าง เอฟ ที เอ็กซ์ ก็เป็นแนวๆนั้นเช่นเดียวกันนะครับที่เอาเงินลูกค้าไปปูยี่ปูยำคล้ายๆกับในกรณีของ Enron เนาะที่ถือว่าเป็นผู้นำในด้านของการขายพลังงานนะครับที่อเมริกาเนาะเรียกได้ว่าแต่ละปีมียอดขายถึงแสนล้านเพื่อนๆแสนล้านเนาะแล้วก็หุ้นเนี่ยพุ่งกระฉูดนะฮะ แต่ก็ collapse ลงมาจากเก้าสิบเหลือศูนย์นะเพื่อนๆเก้าสิบเหลือศูนย์อันนี้คือหุ้นนะ เพราะอะไรฮะเพราะว่าผู้บริหารหรือว่าคนในนี่แหละนะครับที่ไปตกแต่งบัญชีหรือว่าทำให้นักลงทุนเห็นว่าเฮ้ยมีเงิน ที่เป็นกำไรจากบริษัทเนี่ยเป็นพันๆล้านเนาะแต่ความจริงแล้วมีอยู่ไม่เท่าไหร่เองนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพลังงานพลังงานก็อยู่ของมันปกติเนาะแต่เป็นในเรื่องของความโลภของคนนั่นแหละนะครับยังไงก็ ถือว่าถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันเนาะในเรื่องของ เอฟ ที เอ็กซ์ ที่เกิดขึ้นนะครับหลายคนก็น่าที่จะไปศึกษาในเรื่องของการเก็บ wallet หรือว่าเก็บคริปโตด้วยตัวเอง hardware wallet หลายๆที่ก็ของขาดแล้วก็มียอดขายที่พุ่งขึ้นมาอยู่เยอะนะครับรวมถึงช่วงนี้เห็นทาง Trezor ก็มีส่วนลดนะในเว็บไซต์สำหรับอีเวนต์ Black Friday ที่บอกกันไปนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ที่เป็น Cyber Monday เนี่ยจะมีส่วนลดอะไรหรือเปล่านะสำหรับตัวเอ่อ Trezor นะครับ ก็ถ้าซื้อจาก Official ก็ค่อนข้างสบายใจลองเข้าไปเช็คราคากันก็ได้นะครับ ซึ่งก็เลยได้ส่งผลนะครับให้ช่วงนี้คนถอน Bitcoin เนาะรวมๆนะครับ สามสิบ วันที่ผ่านมานะครับเรียกได้ว่าเดือนนี้เดือนเอ่อพฤศจิกายนเนี่ยหนึ่งเดือนเต็มๆ วันนี้ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเนาะมีแต่เรื่อง เอฟ ที เอ็กซ์ เต็มๆเดือนเลยนะครับตั้งแต่ต้นเดือนจนมาถึงตอนนี้เรายังพูดถึง เอฟ ที เอ็กซ์ กันไม่หยุดไม่หย่อนนะครับก็มีเรื่องอื้อฉาวขึ้นมาเรื่อยๆถูกต้องไหมแล้วก็วันที่ สามสิบ นี้ก็จะมีการ speak นะครับสำหรับอีเวนต์ใหญ่ที่ทางนิวยอร์กเนาะก็ต้องรอดูว่าคุณแซมจะไปร่วมงานนี้หรือไม่นะครับซึ่งเดือนที่ผ่านมา หนึ่งแสน เกือบเกือบ หนึ่งแสนแปดหมื่น บิตคอยน์เพื่อนๆที่ได้ออกไปจาก Exchange นะครับถือว่าเป็นเรื่องนึงที่ดีเหมือนกันเนาะที่คนเริ่มที่จะรู้ในการเก็บ เหรียญด้วยตัวเองนะครับซึ่ง cryptocurrency ออกแบบมาให้เราเก็บ ได้ด้วยได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งตัวกลาง คนก็เริ่มที่จะมองเห็น โอกาสหรือว่ามองเห็น สิ่งต่างๆเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าหลายคนก็น่าที่จะเจ็บปวดแต่อนาคตในระยะยาวผมคิดว่าเป็น เชิงพื้นฐานที่ค่อนข้างดีที่จะทำให้คนมีความรู้แล้วก็ระมัดระวังในการเชื่อใจใครมากเกินไปก็ Bitcoin ออกแบบมาไม่ต้องเชื่อใจใครเก็บเงินได้ด้วยตัวเอง ก็ลองไปศึกษากันดูแล้วกันนะครับต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ชาร์ตของ Trader t r a d Grade นะครับเป็นในเรื่องของชาร์ตมันเลยนะถือว่ามันตอนนี้ถ้าใครไปดู เอ็ม เอ ซี ดี เอ่อสำหรับชาร์ตนะหนึ่งมันเนี่ยโอ้โหอยู่ล่างมากๆนะครับแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มบีบเมื่อไหร่แต่ เอ็ม เอ ซี ดี เอ่อชาร์ตสอง week เริ่มบีบแล้วนะแต่สำหรับหนึ่งเดือนยังไม่เท่าไหร่นะครับอาจจะต้องรออีกสักสามเดือนถึงจะเริ่มรู้ว่ามันบีบหรือเปล่านะครับอันนี้ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับซึ่งถ้าเราดูชาร์ตนี้เราจะสังเกตว่าเวลาที่ Bitcoin มันลงมาเนี่ย สิบสาม บาร์ในที่นี้คือชาร์ตหนึ่งเดือนถูกต้องไหมก็คือสิบสามเดือนหรือว่าลงมาปีนึงปีหนึ่งเดือนอ่ะพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านนะฮะลงมาปีหนึ่งอ่ะมันมักที่จะ เริ่มมีลุ้นแล้วที่จะเริ่มกลับไปนะครับหรือว่าเป็นโซนที่ไม่ใช่โซนขายแล้วเป็นโซนในการเก็บของหรือไม่อันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปพิจารณาวิเคราะห์กันต่อนะครับแต่ถ้าเราดูสิบสามบาร์หรือว่าหนึ่งปี มักที่จะเป็นหลุมตอนปีสองพันสิบสี่ ตอนปีสองพันสิบแปด ลงมาสิบสามบาร์เหมือนกันหรือว่าสิบสามเดือนหรือว่าปีหนึ่งอ่ะมักที่จะเป็นหลุมลงมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ครั้งนี้ล่ะ สิบสามบาร์หรือไม่นะครับอีกหนึ่งเดือนนะครับสิบสามบาร์หรือไม่อันนี้ก็ต้องไปดูกันต่อไปนะครับก็ยังไงแล้ว เอ่อ เราไม่รู้ว่าอดีตมันจะส่งผลถึงอนาคตหรือไม่เนาะหรือว่า pattern มันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งก็อาจที่จะใช้เทคนิคอะไรต่างๆเข้าช่วยแล้วก็แบ่งพอร์ตแล้วก็บริหารความเสี่ยงแล้วก็ไปลงทุนที่อื่นบ้างหรือว่าไม่ใช่ว่าเงินเก็บเนี่ยมีได้เงินเก็บมาหนึ่งร้อยบาท all in Bitcoin หมดเลยอะไรแบบนี้ผมคิดว่าการแบ่ง สัดส่วนต่างๆก็จะทำให้เราอยู่กับตลาดนี้ได้ ทนกับความผันผวนได้ในระยะยาวนะครับคือโอเคระยะยาวเรามองว่า Bitcoin มันจะไปแสนเหรียญเป็นล้านเหรียญอะไรก็ว่ากันไปถูกต้องไหมสำหรับชาว Bitcoin นะฮะ แต่ถ้าเราทนแรงความผันผวนไม่ได้ วันหนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ร่วงมาอะไรแบบนี้ถ้าเราทนไม่ได้เนี่ยเราอาจจะพิจารณาในเรื่องของการลดพอร์ตเพื่อที่จะทำให้เรามีจิตใจที่จะถือมันได้หรือว่าทนมันไหวนั่นแหละนะครับในระยะยาวนะก็ลอง บริหารกันดูแล้วกันนะครับประกอบกับ Money Flow หรือว่าการไหลของเงินในณขณะนี้นะครับสำหรับ Bitcoin อันนี้เป็นชาร์ต สาม day เนาะจะสังเกตนะฮะว่าหลุด หมดเลยนะอันนี้เป็นเป็นอ่า Chaikin Money Flow นะครับก็ตกลงมาต่ำที่สุดนับตั้งแต่ Bitcoin เคยเกิดมาเลยเพื่อนๆหรือว่ามัน oversold แบบสุดๆคนหนีเทกระจาดหายไปหมดแล้วนะฮะในณขณะนี้เนาะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องดูกันต่อไปนะฮะว่าคนส่วนใหญ่คิดแบบนี้ จะส่งผลอะไรนะครับก็ ผมสำหรับผมก็เก็บแล้วก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีนะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่สามารถมาแนะนำอะไรได้อยู่แล้วนะฮะคลิปวิดีโอนี้มีเพื่ออ่ามีเพียงแค่ความบันเทิงเท่านั้นนะครับยังไงไปพิจารณาแล้วก็ศึกษากันดูแล้วกันนะครับทีนี้จะเราไปดูในเรื่องของน้องหมา Dogecoin กันบ้างนะครับก็ Black Friday นะครับหรือว่าไม่รู้มีการช้อปปิ้งอะไรหรือเปล่านะฮะราคาพุ่งขึ้นมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะสำหรับน้องหมาในช่วงนี้นะครับก็ถ้าใครถือน้องหมาอยู่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับซึ่งส่วนหนึ่งก่อนหน้านี้นะในวันที่ยี่สิบห้านะฮะคุณเดวิด ได้ออกมาคือมันไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับเพื่อนๆคือเขามองว่าหรือว่าเขาไปรู้ insight หรือเปล่านะว่าคุณวิทริกหรือว่า จาก Ethereum เนี่ย Co-founder Ethereum เนี่ยกับคุณ ELON เหมือนที่จะทำอะไรกันบางอย่าง สำหรับการอัปเกรดน้องหมา Dogecoin อันนี้ไม่รู้จริงแบบนั้นหรือเปล่าเพื่อนๆต้องไปพิจารณาแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเสพอย่างมีสติแล้วกันนะเพราะมันไม่รู้จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับเป็นแบบลือๆออกมาอันนี้ก็ต้องไปว่ากันทีว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่ก็ ELON มัสก์ เป็นเจ้าของ Twitter ถูกต้องไหมผมก็คิดว่า Dogecoin ก็มีโอกาสเพราะว่าเขาก็เคยเปรยๆมาหลายครั้งแล้วว่าอยากที่จะให้ Dogecoin เป็นอีกหนึ่ง cryptocurrency หรือว่าหนึ่งเหรียญที่เอาไว้ใช้บนโลกอินเทอร์เน็ต ถ้าเป็นอย่างใน Twitter เนี่ยเราสามารถที่จะโอนไปหา Account ต่างๆได้ นั่นเองนะครับอารมณ์เพื่อนๆมี Twitter อยากจะส่งเงินให้กับคนนี้ก็ ให้ไปเลยหรือว่าส่งเป็นทิปหรือว่าเป็น internet money นั่นแหละนะครับก็ต้องรอดูเนาะว่าอนาคตของ Dogecoin กับ Twitter จะมีการ integrate กันมากน้อยแค่ไหนแต่ผมคิดว่ามีโอกาสอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าคุณ ELON มัสก์ก็คงทำอะไรที่แบบ ที่ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ก็เป็นไปได้นะครับนะซึ่งถ้าใครจำกันได้นะครับคุณ ELON มัสก์ก็ถือว่าเป็นคนที่ทำ PayPal หรือว่าทำ ในด้านของการเงินบนโลกอินเทอร์เน็ตมาก่อนหน้านี้ แล้วนั่นแหละนะครับยุคที่ยังวัยรุ่นอยู่นะตอนวัยรุ่นนี่ยังไม่ค่อยหล่อเลยนะฮะเรียกได้ว่าโตมาพอมีเงินปุ๊บโอ้โห หล่อขึ้นมาทันทีนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นไปได้ไหมที่ เมื่อก่อนโอเค เริ่มต้นในเรื่องของตัว payment system บนโลกอินเทอร์เน็ตถูกต้องไหม ตอนนี้จะทำอีกครั้งหนึ่งกับน้องหมา Dogecoin โอ้โห โคตรกาวเลยนะฮะ อันนี้ก็ไปพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันต่อเนาะ คลิปวิดีโอนี้มีเพียงแค่ความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ในด้านของ Solana กันบ้างนะครับ หลายคนก็กังวลเนาะว่าเฮ้ย Solana อนาคตจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ารุ่นพี่อย่างแซมไปซะแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ Solana จะดับหรือเปล่านะครับ หลายคนก็กังวลแบบนั้นเนาะ ซึ่งถ้าเราดูสำหรับ Alameda Research นะครับที่ถือ Solana อยู่เนี่ยเรียกได้ว่าเยอะเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าราวๆ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะของ supply ทั้งหมดนะครับ ถือว่าเยอะมากๆ น่าจะเยอะที่สุดแล้วนะ คิดว่าแบบนั้นนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ หลายคนกังวลนะครับ หลายคนกังวล แต่มันไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะ เพื่อนๆต้องไปศึกษาในเรื่องของพื้นฐานกันอีกทีนึงนะครับ เพราะว่า Solana ก็โอเค back อาจจะหายไป แต่ผมมองว่า Solana ก็ไม่ใช่ baby หรือว่าไม่ใช่เด็กน้อยแล้วแหละ อาจที่จะใช้ระยะเวลานิดนึงกว่าที่ Developer หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ จะเข้ามาพัฒนา ได้เพิ่มมากขึ้น อาจที่จะไม่เร็วแบบเมื่อก่อน เพราะว่าเมื่อก่อนโอเค มีเม็ดเงิน มีกองทุนต่างๆ ดันผลักดันให้มีโปรเจกต์ต่างๆเกิดขึ้นถูกต้องไหมซึ่งโอเคพอไม่มีคนผลักดันแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นการโตแบบออร์แกนิกนั่นแหละ ซึ่ง จะเร็วเหมือนมีการผลักดันไหม อันนี้ก็ตอบไม่ได้ แต่ผมคิดว่าก็น่าที่จะไม่ได้เร็วเหมือนตอนแรกที่มีแซมคอยอัดอัดเม็ดเงินอะไรแบบนี้นะฮะ ตอนนั้นอาจจะมีโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์เพิ่มขึ้นมาเนาะ แต่ก็โอเค ถ้าไม่มีแซมแล้วเนี่ย ก็ต้องรอดูว่าการโตแบบออร์แกนิกจะทำได้หรือไม่ ซึ่งถ้าทำได้เนี่ย ผมคิดว่า ก็จะทำให้การโตด้วยได้ด้วยตัวเองเนี่ย โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งใครเนี่ย มันก็จะแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนะครับ ยังไงก็ต้องติดตามสถานการณ์ของ Solana อย่างอย่างใกล้ชิดนะในช่วงนี้ผมคิดว่าหลายคนก็ไม่เอาแล้ว มองว่ามันจะตายแล้วถูกต้องไหม แต่ถ้ามันกลับมาได้เนี่ย หรือว่า มันมีอาการมันมีทรงเนี่ย ผมคิดว่ามันจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ในการที่จะสวนทาง กับคนกับคนส่วนใหญ่ที่มองว่า Solana dead อะไรแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ซึ่งถ้าเราดูเนาะ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ Alameda นะครับที่ถือโซเนี่ยตอนนี้ไม่ได้ถือแล้วเพราะว่ายื่นล้มละลายแล้วถูกต้องไหมแล้วก็เจ้าหนี้เป็นเจ้าของนะครับในณขณะนี้เนาะซึ่งการที่จะมีการบังคับขายหรือว่าเทเหรียญโซที่ล็อกอยู่เนี่ยน่าจะอีกหลายปีเนาะกว่าที่จะขาย เหรียญโซที่ล็อกเอาไว้ได้นะครับนะอันนี้ก็ถ้าเป็นอีกหลายปีเนี่ยก็น่าที่จะไม่ต้องกังวลในระยะสั้นๆนะครับ สองสาม ปีอะไรแบบนี้ค่อยไปว่ากันเนาะก็ถ้า สองสาม ปีผมคิดว่าถ้าบิตคอยน์มา หลายๆตัวก็มาแหละนะอันนี้ก็ อาจที่จะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดนะครับเพื่อนๆคิดกันยังไงสำหรับในเรื่องของ Alameda Research ที่ถือเหรียญโซค่อนข้างเยอะก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ลิงกันบ้างนะครับเมื่อกี้นี้เราพูดถึง น้องหมาตอนนี้มาพูดถึงน้องลิงหรือว่าเหรียญ เอฟ เนาะก็ เตรียมที่จะเปิดสำหรับ staking นะครับก็ทำให้ชุมชนค่อนข้างคึกคักนะราคาเนี่ยขึ้นมาเป็น double digit คล้ายๆกับน้องหมาเลยนะครับ อันนี้น้องลิงก็พุ่งเช่นเดียวกันเนาะก็ จะเริ่มนะครับสำหรับเว็บไซต์ apestake dot io เนี่ยในวันที่ ห้า เดือนหน้าที่กำลังจะถึงนะครับ แล้วก็วันที่ สิบสองเนี่ยจะเริ่มทำการ แจกแล้วนั่นแหละนะครับสำหรับ reward เนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ชุมชน Ape ยิ้มได้อยู่พอสมควร หรือว่าทำให้ Ape holder เออจะได้เอาเหรียญ Ape ไป stake นั่นแหละนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไปเนาะเพราะว่า ทาง ยู เอส แล้วก็แคนาดานะครับไม่สามารถที่จะ stake ได้นะถือว่าถูกบล็อกนะครับหรือว่า geo block นั่นแหละเนาะก็ทำให้คน ที่อเมริกาแล้วก็แคนาดาไม่สามารถ ไป stake ได้เนาะก็ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าทำไมน่าที่จะเป็นในเรื่องของกฎหมายหรือว่าตัว security หรือเปล่านะครับที่หลังๆมานี้ก็ หลายคนก็กังวลว่าคุณแกรี่เกนสเลอร์หรือว่ากลตเนี่ยจะมองว่าเหรียญต่างๆที่อยู่บน Ethereum ที่เป็นจาก Proof of Work กลายเป็น Proof of Stake เนี่ยจะกลายเป็น Security หรือไม่นะครับ อันนี้คนก็กังวล ซึ่งยังไม่มีอะไรที่มันชัดเจนออกมาเลยนะ ยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้หลายคนต้องการความชัดเจนเนาะว่าเฮ้ยจะเอายังไงนะครับสำหรับการ regulate เนาะ Ethereum เป็นไหมนะครับเหรียญอื่นเป็น Security ไหมนู่นนั่นนี่ เอาให้มันชัดเจนนะครับนะ แต่ Bitcoin ดูเหมือนว่าคนจะมองว่าเป็น commodity ไปแล้วนะหรือว่า จะไม่ได้มีข้อกังขาอะไรสำหรับ Bitcoin แต่เหรียญอื่นๆเนี่ยอันนี้ต้องรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการสั่งซื้อหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ EBOOK รวมสูตรเทรด Bitcoin backtest ให้เราย้อนหลังกว่า สิบ ปี ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อแล้วก็ดูกันได้เนาะสั่งซื้อตอนนี้แถมวิดีโอให้ด้วยนะครับรวมถึง ได้รับการอัปเดตเนื้อหาฟรีในอนาคตด้วยนะยังไงอย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ก็สามารถกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสามารถดูเนื้อหาพิเศษ ข้อมูลพิเศษต่างๆคลิปวิดีโอพิเศษต่างๆลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะกดปุ่มจอยเดือนแรกลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงขอขอบคุณคุณ ธนกรกันด้วยนะครับที่ support มา หนึ่งร้อย บาทนะอันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจดีๆแล้วกันเนาะสำหรับทีมงานคริปโต ดอกทุกท่านให้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปในทุกเช้าแบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับสามารถสแกนเพื่อที่จะโอนเงินค่ากาแฟให้กับทีมงานคริปโต ดอกได้ก็ต้อง ขอบคุณมากเลยนะครับ สามารถทำได้เลยนะแล้วก็ต้องขอบคุณกันอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็เดี๋ยวเอาไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ